บริษัทธนากรผลิตภัณฑ์น้ำมันพืชจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำมันพืชกุ๊ก ร่วมกับกลุ่มกิจการเพื่อสังคม FoodLossFoodWaste Thailand เปิดตัวโรงเรือนนวัตกรรมสร้างคุณค่าออร์แกนิก ต่อยอดการสร้างอาชีพตอกย้ำพันธกิจการดูแลสิ่งแวดล้อมและสังคมค่ะ
การคัดแยกขยะนะครับ เรามักเจอปัญหาว่ามันมีขยะอินทรีย์ ขยะเปียกเนี่ยปนอยู่ทำให้มูลค่าของขยะที่คัดแยกให้กับชาวบ้านเนี่ยไม่ได้ราคานะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็มาพบว่าจริง ๆ แล้วขยะอินทรีย์เนี่ยถ้าเราจัดการให้มันถูกต้อง โอ้มันมีมูลค่าต่างๆ เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ทำให้ขยะที่เราแยกไว้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ก็เลยเป็นที่มาของโครงการไอ้ BSF Community Compost อันนี้เกิดขึ้นนะครับ
กลุ่ม FoodLossFoodWaste เนี่ยเราเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ ที่ศึกษาเรื่องขยะอินทรีย์มาตลอดนะครับ ทีนี้เราก็มาพบว่าการใช้การทำ ปุ๋ยก็ดี หรือการทำจัดการขยะอินทรีย์ด้านอื่นๆเนี่ยไม่มีตัวไหนเพิ่มมูลค่าได้เยอะเท่ากับหนอน BSF ครับเราก็เลยโฟกัสมาที่หนอน BSF ครับ
การร่วมมือกันในครั้งนี้ถือเป็นการตอกย้ำภารกิจในการช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมและสังคม ซึ่งจะเป็นผลดีต่อทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมสังคมโดยรวม ชุมชนรอบข้าง และพนักงานทุกคน โดยกิจกรรมที่บริษัทดำเนินมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 8 คือโครงการแยกขยะสัญจร และปีนี้ก็ได้เพิ่มความเข้มข้นด้วยการริเริ่มโครงการเปลี่ยนขยะอินทรีย์เป็นทอง เปลี่ยนขยะอินทรีย์ให้มีมูลค่าเพิ่มด้วยหนอนแมลงทหารเสือเป็นปีแรกค่ะ